สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีปั๊มไลค์บน Android นะครับ ก่อนแรกโหลดเลยครับ เข้า App Store เลยครับ
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ
เนี่ยครับ
ได้เจอ
เขียนเข้าไปที่ Store
ได้ยินเสียง
ไลค์ตามนี้เลยครับ
วันแรกเจอ
ติดตั้งเลยครับ ยอมรับ
พอรู้จักก็อยากจะทักทาย
รอนะครับ
ใจก็วุ่นวาย หายไปก็ห่วงแทบตาย เป็นเช่นไร มีใครดูแลอยู่หรือไม่ หายใจ เธอยิ้มมา ไปทั้งหัวใจอยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ
เสร็จแล้วนะครับ
ไม่รู้จะเร็วไปหรือ
เข้าเลยครับ
ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ เป็นแบบนี้ฉันคงจะเดินหนีไป พอแล้ว
รอนะครับ
ได้ยินเสียง
นี่ครับ ขึ้นมาเข้าสู่ระบบแล้วครับ
ซ่อนความลับมาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป
เข้าสู่ระบบนะครับ จำไว้ นะครับ จะขึ้นตรงนี้นะครับ
เธอรับไม่ได้
นะครับ รอแล้วครับ ครับ จะมีคำว่าปั๊ม status ปั๊มรูป ปั๊มไลค์เพจ ปั๊มไลค์ status เพจ อันนี้ไม่ต้องไอ้ปั๊มไลค์ระบุ ID นี่อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ เข้าที่ สมมติว่าผมจะปั๊มไลค์ status นะครับ
ไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร บอกคำนั้นแล้วเธอตอบมา
นะครับ เลือก status ที่เรา จะปั๊มเลยครับ สมมติว่าผมจะปั๊ม